สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea คลิปนี้เราจะ พาเพื่อนๆเข้าสวนผลไม้นะคะ ไปถอนหญ้าให้กับต้นสตรอเบอรี่ปลูกไว้ปีกายนะคะกำลังออกดอกเลยค่ะ แล้วก็ จะพาไปเก็บต้นซุกนะคะ ต้นซุกนี้ มีคุณสมบัติมากมายนะคะ จะนำมาทำอาหารด้วยนะคะ ต้นซุกนั้น มีลักษณะเป็นใบแฉกแบบนี้นะคะ เป็นใบแฉกเหมือน เหมือนใบ หอมป้อมบ้านเรามีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าเวลาทาน สดๆนี้จะออกขมๆเฟื่อนๆค่ะ ทานยากมากนะคะ แต่ว่าคุณสมบัติมากมายเลยค่ะ วันนี้จะนำมาเล่าให้ฟังว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็ทำอย่างไรทานได้บ้างนะคะ พอย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆก็เริ่มผลิดอกออกผลนะคะ อันนี้เป็นต้นสตรอเบอรี่ค่ะ วันนี้จะมาพรวนดินถอนหญ้านะคะ แล้วก็ต้นแอปเปิลของเราก็เริ่มแตกยอดกันแล้วค่ะ เราเริ่มใส่ปุ๋ยกันตั้งแต่ก่อน ก่อนหน้านี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ วันนี้ก็มาถอนหญ้าให้เขา แล้วก็พรวนดินนะคะ จุดมุ่งหมายวันนี้ก็จะมาเก็บยอดซุกนะคะกำลัง แตกยอดสวยงามเลยค่ะ ต้นซุกนี้เป็น ต้นไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เกิดในฤดูใบไม้ผลิ เป็นพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูงด้วยนะคะ คนเกาหลีนิยมเก็บเอามาทำขนมต๊อก ทำเป็นอาหาร ซึ่งเป็นพืชที่มีกลิ่นหอมชวนรับประทานนะคะ แต่ว่า เวลาทานสดๆนี่จะออกเฟื่อนขมนะคะ ทานยากมากนะคะ แต่ว่าเขาอุดมไปด้วยคลอโรฟิล แล้วก็มี ประกอบไปด้วยน้ำมันหอมระเหยนะคะ มีวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แร่ธาตุมากมายเลยค่ะ มีแคลเซียม เหล็ก ฟอสฟอรัส ป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็มีฤทธิ์ลดการทำงานของสารก่อมะเร็งด้วยค่ะ ต่อต้านริ้วรอย เสริมสร้างการทำงานระบบทางเดินอาหาร โรคของสตรีก็จะ ภาวะมีบุตรยากเลือดออกในมดลูกนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติก็จะมีคุณสมบัติก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ แล้วก็ รักษาความดันโลหิตสูง ช่วยฟอกเลือด มีไฟเบอร์จำนวนมากนะคะ ลดความดันขจัดคอเลสเตอรอล ขจัดของเสียออกจากร่างกาย ช่วยปรับปรุงการทำงานของตับนะคะ คุณประโยชน์มีมากมายนะคะ วันนี้แม่จินฮีก็เลยเก็บมาจะนำมาทำอาหาร วันนี้เราจะมาชุบแป้งทอดนะคะ เราจะใช้แป้งพูชิมการูนะคะ เป็นแป้งที่ใช้ทอดทั่วไปค่ะ เราผสมลงไปในผักที่เราล้างให้สะอาดแล้วนะคะ ผักนั้นเราจะซอยให้เป็นชิ้นพอประมาณ แล้วก็จะใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ ไข่เราจะใส่หนึ่งใบหรือสองใบแล้วแต่ความชอบค่ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำลงไปด้วย เพราะว่าแป้งทำให้เหนียวหนืดนะคะ เข้มข้นเกินไปก็จะทำให้ทอดยากค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ หลังจากที่เราผสมน้ำพอประมาณนะคะ ไม่ ไม่เหนียวข้นเกินไป ก็จากนั้นก็นำมาทอดได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟขนาดกลางนะคะ น้ำมันร้อนก็เทลงไปเลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ พอแป้งสุกแล้วนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอม รสขมเฝื่อนก็จะหายไปนะคะ เมื่อรับประทานก็จะเหนียวนุ่มอร่อยมากค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ